สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะอธิบายเรื่องของความชำนาญของสายตีบวกกับสายผลิตยาเบื้องต้นนะครับ สำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลที่ชัดเจนแนะนำช่องอื่นนะครับผมก็อธิบายได้แค่เบื้องต้นคร่าวๆนะครับเป็นแนวทางเฉยๆนะครับแล้วก็ข้อมูลอาจจะผิดพลาดหรือผิดเพี้ยนต้องขออภัยด้วยนะครับจากที่ได้ยินได้ฟังมาผมก็ประมวลว่ามันได้ประมาณนี้นะครับ ความชำนาญของการผลิต การตีบวกนะครับก็จะเป็นอันบนนะครับแล้วก็ความชำนาญ สำหรับการผสมยาเนี่ยก็จะอยู่อันล่าง เบื้องต้นของทั้งสองอันเนี่ยก็มีผลก็คือยิ่งความชำนาญสูงการที่เราจะผลิตอาวุธชุดเกราะมันก็จะมีโอกาสสำเร็จสูงขึ้น ยิ่งเรามีความชำนาญเลเวลสูงแล้วมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ craft หรือสร้างอาวุธเลเวลสูงขึ้นได้ที่มีโอกาสความสำเร็จสูงขึ้น ความสำเร็จสูงจะทำให้มันสำเร็จ ถ้ามันล้มเหลวเรายังได้ของอยู่แต่ว่าของเรามันจะ มีพลังโจมตีลดลงถ้าเป็นอาวุธนะครับถ้าเป็นชุดเกราะก็จะมี พลังป้องกันลดลงนะครับมันก็จะขัดกันนะครับ แล้วก็ สำหรับ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการตีบวกเมื่อเรามีความชำนาญมันจะทำให้เรา ใช้นะครับ เวลาเราลงออฟชุด ลงออฟป้องกันอาวุธก็คือชุดเกราะกับพวก อาวุธเนี่ยสองอันเนี่ยมันจะต้องใช้ศักยภาพของชุดนั้นๆนะครับเนี่ย นะครับศักยภาพศักยภาพนี่ก็คือเอามาลงเป็นพวกเอ่อโจมตี INT โจมตี attack อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะกินศักยภาพไปเรื่อยๆยิ่งเรามีความชำนาญในการตีบวกมากขึ้นเท่าไหร่ โอ้มันก็จะลดการใช้ศักยภาพลงนะครับมันจะลดไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันลดลงนะครับลดลงแต่ว่าจะมากจะน้อยนี่ผมไม่รู้นะไอ้เรื่องเป็นหน่วยหรือเป็นเท่าไหร่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเลเวลห้าสิบเลเวลร้อยมันลดเท่าไหร่นี่ผมไม่รู้นะแต่ว่ามันจะใช้น้อยลงนะครับทำให้เราสามารถออฟได้ เหมือนที่คนอื่นเขาทำ นะครับผมเคยมีตัวแรกพอมันเลเวลสองร้อยสามสิบไอ้ตัวเนี้ยผมก็เลย ตอนนี้มันสองร้อยสามสิบห้าแล้วตอนที่สองร้อยสามสิบเนี่ยผมยังมีความชำนาญแค่หนึ่งผมก็วอนนะอยากอยากออฟอะอยากออฟอะ ก็เลยมาออฟดู แล้วก็เลยรู้ว่า เราไม่มีความชำนาญจะทำให้ใช้ศักยภาพไม่เหมือนคนอื่นเขา ผมไปดูสูตรที่เขาแนะนำไว้นะผมก็จะกล่าวให้ฟังคร่าวๆนะครับมันแนะนำว่าต้องใช้ชุดเกราะตัวนี้ใช้ศักยภาพหก เก้าสิบสามแล้วก็จะมีแค่ห้าขั้นตอนผมก็ไปลองดู เออเราก็หาชุดเกราะที่มีศักยภาพหกสิบสามมามาออฟ ออฟถึงแค่ออฟที่สาม ศักยภาพติดลบ ศักยภาพติดลบจากแค่ออฟที่สามนะแล้วก็ออฟทีละหนึ่งด้วยนะออฟ magic หนึ่งหน่วยออฟ INT หนึ่งหน่วยออฟ INT เปอร์เซ็นต์หนึ่งหน่วย ในออฟที่สามผมติดลบแล้วจากศักยภาพหก เก้าสิบสามอ่ะ สุดยอดเลยแสดงว่าศักยภาพสำคัญมากนะครับถ้าเพื่อนยังไม่ได้ปั๊มศักยภาพก็อย่าเพิ่งมาออฟนะครับจะทำให้ เราสามารถที่จะ เจ๊งได้นะครับ ไปดูสูตรทำไมเขาทำได้เราทำไม่ได้ เพราะว่าศักยภาพนะครับ อย่างน้อยต้องร้อย up นะ นะครับ เท่าที่เห็นเขา up กันนะ คราวนี้ศักยภาพอีกอันหนึ่ง ในสายผลิตยา ในสายตีบวกนะคร่าวๆนะ ประมาณนั้นนะ ในสายผลิตยาถ้าเรา op ทุกอย่างหมด skill เนี่ย up หมดแล้วเนี่ย สมมตินะครับ up หมดแล้วเนี่ย ผลิตยาแน่นอนว่าศักยภาพความชำนาญเนี่ยมันจะทำให้ ผลิตยาสำเร็จได้สูงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นยาที่เป็นขั้นต่ำๆเนี่ยมันก็จะสำเร็จสูง แต่ถ้าเป็นยาที่สูงขึ้นมันก็จะทำให้ความสำเร็จน้อยลงนะครับ ส่วนอันนี้สำคัญที่คนนิยมแล้วก็ ชอบก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นการผสมนะครับ ผสมอาวุธสองชิ้นด้วยกัน จะทำให้เราสามารถเลือกอาวุธที่เราชอบรูปร่างได้ เราเลือกอาวุธที่เราชอบ option ได้ชอบสีได้นะครับ แต่ว่า เมื่อเอาอาวุธมาผสมกันเนี่ย ถ้าเราไม่มี เลเวล ถึงเราไม่สามารถล็อกสิ่งที่เราต้องการได้นะครับ มันจะทำให้มันสุ่มแล้วมันก็จะมั่วนะครับ แล้วมันก็จะเละ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอัพถึงตรงนี้ เลเวลสิบ มันจะมีให้แค่หนึ่งในการล็อกได้นะครับ ล็อกคืออะไรเนี่ยครับ ล็อกคือ สมมติผมเลือกชุดนะครับ สองชุดผมต้องการเอามารวมกันเพื่อได้ ไอ้เจ้าตัวนี้ผมอยากได้เสื้อตัวนี้เอามาใส่กับสีม่วงตัวนี้ สมมติตัวอย่างนะครับ ในขั้นแรกนี่เขาบอกว่าตกลงไหมต้องการเอาสองชุดนี้มาผสมกันใช่ไหมโอเค ตกลงนี่คือหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกก็คือเราสามารถเลือกล็อกชุด เมื่อมันรวมกันแล้วเนี่ยเราล็อกสมมติว่าผมล็อกมาชุดทางซ้ายนะครับ เมื่อมันรวมกันแล้วเนี่ยชุดทางซ้ายจะเป็นชุดนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกว่าล็อกนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ <coughs> ในตอนเริ่มต้นเมื่ออัพถึงเลเวลสิบแล้ว มันจะมีล็อกให้แค่หนึ่ง อันนี้ผมมีล็อกที่สาม เพราะว่าผมไปอัพความชำนาญของการผลิตยาถึงเลเวลร้อย ความชำนาญการผลิตยาทุก ห้าสิบ เลเวลจะเพิ่มให้เราหนึ่งสล็อตในการล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมี หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเลเวล มันจึงล็อกให้ผมเพิ่มมาอีกสอง จากหนึ่งก็เลยรวมกันเป็นสามนะครับ อันนี้คือล็อกสมมตินะ สมมติเราล็อกชุดนี้เราก็จะมีให้เลือกล็อกสี สีเนี่ยจะมีสามส่วนนี้ผมล็อกไว้สามส่วนได้ไหม มันหมดแล้วนะครับ แล้วล็อกสุดท้ายคือล็อกออฟ เราจะเลือกออฟฝั่งไหนนะครับ ออฟชุดไหนนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้ผมมีแค่สามนะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มความชำนาญของยาขึ้นมานะครับ ความชำนาญสามารถดูได้หลายๆช่องทาง อันนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ความชำนาญถึง หนึ่งร้อยสาม สี่สิบสาม นะครับ ความชำนาญของอาวุธปั๊มยากหน่อย เพราะว่าอาวุธต้องไปหาของแล้วของค่อนข้างแพง ซื้อก็ค่อนข้างแพง แล้วก็ถ้าซื้อเนี่ย จุกเหมือนกันนะครับ เพราะนี่ขนาดผมปั๊มมาถึง สามสิบห้าเนี่ยผมหมดไปเกือบสองล้านสามล้านเลยนะโอ้โหเพราะฉะนั้นต้องหาของถูกๆแล้วก็ หลักล้านนะครับอันแต่ว่ายาเนี่ยค่อนข้างจะง่ายหน่อยเพราะว่าหนึ่งยามันปั๊มทีเดียวได้หลายสิบ เป็นกองอ่ะเก้าสิบเก้าชิ้นได้นะครับแต่ว่าอาวุธเนี่ยมันต้องตีทีละชิ้นจะตีอาวุธจะตีชุดเกราะเนี่ยมันตีได้ทีละชิ้นมันเลยปั๊มยากหน่อย แล้วก็ ต้องเตรียมพวกแร่โลหะที่ตรงกับที่เราต้องการไปด้วยนะครับ โอเคสมมติว่าผมต้องการปั๊มศักยภาพเออปั๊มความชำนาญของยานะครับ โดยทั่วไปเราก็ต้องมาดูว่าตัวเราเนี่ย มันสามารถผลิตอะไรได้บ้างนะครับโดยทั่วไปถ้าเพื่อนอัพเหมือนผมคือเลเวลตันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมี เจ้าตัวนี้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยในตอนเริ่มต้นมันจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับถ้าอัพมาแล้วนะ มันจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ แม้ว่าจะมีความชำนาญหนึ่งแต่ตัวนี้จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทำให้เราสามารถที่จะ เรียนรู้ การเอาน้ำผึ้งแสนอร่อยซึ่งเป็นที่นิยมมากแล้วก็ไม่แพงเกินไปหรือไปล่าเองก็แล้วแต่ ถ้าซื้อเนี่ยก็ประมาณกองละแสนถึงแสนสองไม่เกินนี้นะครับ แต่ว่า ซื้อมาประมาณห้ากองเนี่ยได้เลเวลความชำนาญหนึ่งร้อยเมื่อวานนี้ผมลองดูนะครับได้มาหนึ่งร้อยเลยอ่ะวันนี้ผมเลยซื้อมาอีกสี่ สี่กองนะครับกองละแสนแปดพันนะครับแล้วเพิ่งใช้ไปสามกองมั้งเหลืออีก เออเพิ่งใช้ไปสองกองหรือสามกองเนี่ยเหลืออีกกองหนึ่ง ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะปั๊มความชำนาญต่อเพราะว่าตอนนี้ความชำนาญมัน แค่หนึ่งร้อยสามสิบแต่ว่าไอ้เจ้าตัวหน้าผมเนี่ยขึ้นไป ถึงสองร้อยเจ็ดสิบแล้วมันทำให้มันห่างกันมากเมื่อห่างกันมากบางครั้ง เพื่อนต้องระวังด้วยว่าเพราะว่ามันห่างกันมากมันจะไม่ให้ประสบการณ์นะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังให้อยู่นะ นะครับผมก็เลือกน้ำผึ้งแสนอร่อยนะครับแล้วก็เลือก ก็เลือกเต็มที่เลยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็เขาต้องการมานาอะไรเนี่ยอันนี้ใช้มานาถูก แล้วก็สร้างข้อดีของการสร้างยาคือมันสร้างได้เป็นกองเลยนะครับแล้วก็ไม่ยากเกินไป ถ้าผมมีความชำนาญอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าการสร้างครั้งนี้ผมจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ก็คือจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบชิ้นนะครับแต่ว่าในครั้งแรกที่ผมมาเนี่ยแม้ว่าผมจะมีความชำนาญข้างในที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ผมสามารถที่จะสร้างน้ำผึ้งแสนอร่อยอันเนี้ย ที่มีเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับมันต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงกันความสำเร็จผมเนี่ยมันต่ำมากมันเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือผมสร้างหนึ่งกองเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบชิ้นเนี่ยมันให้ผมประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าถ้าผมจะไม่ผิดนะประมาณเนี้ย นะครับในครั้งแรกนะแต่ว่ามันจะทำให้ผมได้เลเวล ความชำนาญสูงขึ้นพอเลเวลความชำนาญสูงขึ้นเนี่ยครั้งนี้แล้วมันจะเต็มร้อยเลยก็คือ เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบชิ้นผมก็จะได้เต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการผสมสำเร็จนะครับ อันนี้น่าจะได้ประมาณ จะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ปะ เพราะว่ามันเริ่มต่ำแล้ว โอเคยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าลดลงแล้ว ปกติมันจะได้ประมาณร้อย หนึ่งพันสามร้อย อันนี้เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่ง แต่ว่า หนึ่งพันหนึ่ง เนี่ยเพียงพอแล้ว ตอนนี้ผมมีความชำนาญอยู่ที่ อันนี้คือ หนึ่งพัน นี่ก็คือ สิบเอ็ด เปอร์นะครับ เออ ผิดผิด สิบเอ็ด เลเวล ความชำนาญผมก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าแล้ว นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้ว เพียงพอแล้ว คราวนี้ไปดูนะครับ ช่องผมก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ช่องการล็อกเพิ่มมาเป็นสี่แล้ว คือสูงสุดมีแค่สี่นะครับ ถ้ามีคนเขามีทริคในการล็อกห้าเนี่ย ก็คือเขาจะใช้ส่วนที่มีสี ส่วนเดียวกัน สมมติว่าเขาจะเป็น เขาจะไปหาชุดที่ใส่สีเหมือนกันในส่วนใดส่วนหนึ่งที่เขาต้องการให้เหมือนกันสองชุด นะครับ เพราะฉะนั้นสีที่เหมือนกันในส่วนเดียวกันเขาเลยไม่ต้องล็อกนะครับ ไม่ต้องล็อก เพราะฉะนั้นหนึ่งอันที่ไม่ต้องล็อกที่เหลืออีกสี่อันก็คือล็อกได้หมด ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เขาต้องการสีนะครับ เพราะว่า อันแรกคือรูปร่างเนี่ยเขาต้องล็อกอยู่แล้วนะฮะ อันที่สามคืออันสุดท้ายเลย คือออฟเนี่ยเขาก็ต้องล็อกออฟที่มันดีที่สุดนะครับ ส่วนอันที่สามที่อยู่ระหว่างกลางก็คือสีสามส่วนเนี่ย เขาสามารถที่จะเลือก เขาเรียกว่าทางลัดนะครับ ทางลัดไปหาชิ้นส่วนกระจอกกระจอกอะไรก็ได้มานะครับ แล้วล็อกอย่างเดียว ให้มันเป็นสีในส่วนเดียวกัน อันนี้ก็มีคนทำมาเยอะนะ ก็ลองไปศึกษาเอานะครับ ล็อกห้า ห้าล็อกอะไรของเขาเนี่ยนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูแค่ว่าพอมันขึ้น ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีช่องให้นะครับ เราก็จะสำเร็จสูงสุดแล้วนะครับ สำหรับการเพิ่มความชำนาญของอาวุธอันนี้ลำบากหน่อย ผมคงไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่า เราต้องมาเลือกในการสร้างอาวุธนะครับ แล้วเลือกที่มัน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อันนี้ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ความยากนะครับ ความยากผมมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ถ้าผมจะสร้างแล้วให้ได้เบอร์ดีๆเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อย ห้าสิบ หรือ หกสิบ ก็ได้นะครับ แต่ว่าความสำเร็จกับความล้มเหลวมันก็จะมาด้วยกันนะ ถ้าเราเอาความยากใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าเปอร์เนี่ยมันไม่ต่างกันนะ สิ่งสำคัญอยู่ที่วัตถุดิบนะครับ พยายามหาวัตถุดิบที่มันถูกๆนะครับ หรือจะไปล่าเองอ่ะดี เพราะว่าวัตถุดิบค่อนข้างแพงนะครับ ค่อนข้างแพง ในด้านของการปั๊มความชำนาญของอาวุธ ผมจะไม่กล่าวถึงและไม่ปั๊มให้ดูนะครับ เพราะว่าผมยังยังมึนอยู่กับการใช้วัตถุดิบแล้วล่าสุดที่ผมปั๊มไปเลเวลแค่สามสิบ ผมใช้เงินไปถึง สอง เอ็ม ผมแบบเฮ้ย ไม่ไหวเว้ย ไม่ไหวนะ ถ้าจะปั๊มขึ้นไปอีกตีซะ ขึ้นไปเลเวลร้อยเนี่ยผมต้องโห สิบ เอ็ม อยู่เปล่า ไม่อยู่เนี่ย ถ้าซื้ออย่างเดียวนะ ไม่อยู่นะครับ โอเค ผมดูซิว่าผมจะอัพได้อีกไหม ในด้านของความชำนาญการผสมยา ซึ่งมันอัพง่าย มีทุนสักประมาณล้านสองล้านเนี่ยอัพได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูว่าตอนนี้ความยากผมมันขึ้นไปสองแปดแล้ว ไอ้ <coughs> ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะให้ผมอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวสร้างไว้สักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวว่าถ้ามันไม่ให้มันจะขึ้นข้อความ โอเค ผมยังได้ความได้ประสบการณ์อยู่นะครับ ประสบการณ์นี้ก็จะเป็นหกสิบ เอาหกเปอร์ต่อหนึ่งอัน เพราะฉะนั้น พอสร้างสักกองหนึ่งมันก็น่าจะได้ประมาณสัก เอ่อ เจ็ดแปดร้อย คือเจ็ดแปดเวลนะ โดยประมาณนะ โอ้ผมยังเหลือตั้งสองกองเนี่ย ก็แสดงว่าผมใช้ไปแค่ ขอคำนวณนะครับ เอ่อแปดกองนะครับ ใช้น้ำผึ้งแสนอร่อยประมาณแปดกอง ก็คือเก้าสิบเก้าชิ้นแปดกอง ให้เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ up ได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ up ได้สำหรับน้ำผึ้งแสนอร่อย เพราะว่าพอเรามาเป็นน้ำผึ้งแสนอร่อยเสร็จแล้วก็จะมา แปลงร่างกายเป็นยาขั้นหกด้วยนะครับ อะไรเนี่ย กระเป๋าเต็ม โอเค โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อ่า มัน งงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หนึ่งคือความชำนาญนะครับของ อาวุธนะครับ มีผลในการสร้างอาวุธสำเร็จสูงขึ้น นะครับ เพราะว่ายิ่งความชำนาญขึ้น มันก็ไอ้ค่าความยากของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เมื่อค่าความยากของเราเพิ่มขึ้น เราก็จะสามารถสร้างอาวุธที่มันมีค่าความยากสูงขึ้นได้นะครับ แล้วก็ เมื่อเราไปลงออฟนะครับ ในการใช้ศักยภาพในการลงออฟเสริม X T R M Attack หรือว่าโจมตีธาตุมืดสูงขึ้นอะไรก็แล้วแต่ มันจะใช้ศักยภาพของอาวุธหรือชุดเกราะของเราน้อยลงนะครับ น้อยลง สำหรับส่วนของความชำนาญในการผสมยาก็คือผสมยาแล้วมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ ยิ่งผสมยาขั้นต่ำๆเนี่ยมันจะไม่ได้ประสบการณ์แต่ว่ามันจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มการล็อกขึ้นอีกสามนะครับ ก็คือจาก ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือสูงสุดแล้วนะครับ รวมกับ การล็อกเบื้องต้นที่เรามีติดตัวอยู่จากการปั๊ม skill level สิบนะครับขั้นสูงสุดเนี่ย อีกหนึ่งสล็อตก็คือเราสามารถที่จะล็อกได้สี่สล็อตนะครับ สูงสุดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ถ้าไร้สาระยังไงต้องขออภัยด้วย ถ้าคลิปแล้วงงก็ผมก็แนะนำว่า ดูช่องอื่นนะครับ พิมพ์ชื่อเกมนะครับ แล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการ วิธีผสมชุด วิธีล็อกสี วิธีปั๊มความชำนาญอะไรเงี้ยมันจะมีคนทำไว้เยอะมากนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ